ในเรื่องราวความรักของแต่ละลัคนาราศีก็จะมีเรื่องราวขององค์ประกอบดวงดาว องค์ประกอบของธาตุต่างๆ เรียกองค์ประกอบธรรมชาติ ที่จะมีผลกระทบ ทำให้รูปแบบความรักหรือเนื้อหาความรักของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป การทำนายการพยากรณ์ในครั้งนี้ จึงนำข้อแตกต่างของแต่ละลัคนาราศี มาพยากรณ์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของความรักของทุกๆคนได้โดยตลอด เพราะมันจะเป็นพื้นฐานในเนื้อดวงของแต่ละบุคคล จะพูดครอบคลุมตั้งแต่จุดเด่นและเสน่ห์ของแต่ละลัคนาราศี สถานที่ที่มีโอกาสที่จะพบความรัก ลักษณะของเนื้อคู่นะว่าเป็นอย่างไร แล้วเมื่อพบเนื้อคู่แล้วจะมีวิธีการรักษาความรักนั้นนะครับ ให้ยืดยาว เพราะระหว่างทางความรักของแต่ละบุคคลอาจจะมีอุปสรรค จะได้รู้เท่าทันและป้องกันบริหารเรื่องของความรักแต่ละราศีได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต และให้ทุกๆคนนั้นได้รับประโยชน์นี้ไปพร้อมๆกันด้วย เริ่มจากจุดเด่นที่จะนำมาเป็นเสน่ห์เสริมตัว เสน่ห์ของชาวลัคนาราศีมังกรข้อที่หนึ่งเลยนะ อันนี้ใช้ได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย หนึ่ง ทำตัวให้ดูเท่นะ ถ้าผู้ชายก็เท่ๆ smart smart จะเล่นออกกำลังกายหน่อยก็ได้ ให้ดูแข็งแกร่งดูมีกล้ามเนื้อนะ เน้นเน้นกล้ามเนื้อนะผู้ชายเนี่ยนะครับ ให้เห็นโครงร่างโครงสร้างนะ ถ้าผอมหน่อยก็ผอมแบบผอมแบบเกาหลีนะครับ อย่างนั้นนะครับ ดูให้เห็นแบบโครงชัด โครงกราม โครงหน้า โครงกระดูกอะไรต่างๆชัด แต่มีเนื้อมีหนังนะ ไม่ใช่ว่าผอมจนเห็นกระดูกไม่ใช่ คือเขาเรียกลีนลีนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบเดียวกัน ดูเท่ๆนะ ดูเท่ๆ มีกล้ามเนื้อหน่อย ออกกำลังกายหน่อย เห็นโครงหน้าชัดนะ เน้นโครงหน้าให้เห็นโครงหน้าชัด ในการแต่งหน้าเนี่ยนะครับ แต่งไงยังไงก็ได้ แต่ว่าให้เน้นโครงหน้าชัด แต่ถ้าบางคนชัดเกินไปก็แต่งลบเหลี่ยมหน่อยนะ ส่วนใหญ่จะเหลี่ยมนิดนึง ดังนั้นนะ ถ้าบางคนแบบโครงชัดเกินไปก็อย่าคิดว่าเป็นปมด้อยนะ เป็นเสน่ห์ของเรานะครับ แค่ทำให้ดูชัดดูแข็งแกร่ง เท่านี้ก็พอ ข้อที่สอง ความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจเลยว่าสิ่งที่ทำมันถูกแล้ว มันถูกต้องนะครับ จะทำอะไรก็ให้มั่นใจในตัวเอง บุคลิกมั่นใจในตัวเองนี่นะ จะทำให้ตัวเราดูเป็นที่แบบที่น่าเกรงขาม ดูเป็นที่พึ่งให้กับคู่ครองคนรักได้ ข้อที่สาม มีรอยยิ้ม มีความสุขสนุกสนานบนใบหน้า ใบหน้าเปื้อนยิ้ม เปรียบเสมือนเป็นการเปิดตัวนะ รอยยิ้มเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการเปิดตัวให้ฝั่งตรงข้ามคนรอบข้างกล้าเข้าหากล้าเข้ามาพูดคุย และก็จะลดความดุดันนะครับ กลับกลายมาเป็นเสน่ห์ดึงดูดเข้ามา ข้อที่สี่ อันนี้ให้ท่านชายนะ ทำตัวเป็นบอดี้การ์ด ทำตัวเป็นผู้ปกป้อง ในยามที่คนรักต้องการ ลักษณะแบบพระเอกขี่ม้าขาวอย่างนี้นะครับ คอยช่วยเหลือเธอตลอดเวลา ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวนะ มีฉันคอยดูแล เท่านี้เองก็ทำให้เป็นเสน่ห์ และข้อสุดท้ายอันนี้ทำง่าย มุกแป๊กนะ เล่นมุกแป๊กไป เพราะปกตินะครับ บางทีเล่นอะไรไปมัน มันฝืดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมุกแป๊กนี่แหละ จะเป็นเสน่ห์ติดตัวให้กับชาวมังกร แถมยังเหมือนดูว่าเราเราพยายามที่จะทำให้ขำอ่ะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่จริงจังกับทุกๆเรื่องในชีวิตไปซะทั้งหมด สถานที่พบรักของชาวลัคนาราศีมังกร ผมก็จะใช้กับตัวธาตุต่างๆนะครับ ที่จะมีผลกระทบดี ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกร รวมถึงองค์ประกอบของดวงดาวเดิม ที่เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ให้ผลออกมาดีในสถานที่ใดๆบ้าง มาลองฟังกันนะครับ สถานที่แรกเลยก็คือว่าสถานที่ที่เราไปเรียน หรือไปทำงาน แต่การไปเรียนหรือไปทำงานอันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานประจำ ไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้น เป็นสถานที่ที่เราตั้งใจที่จะไปหาข้อมูล เพื่อมาเสริมงานเราเดิม หรือว่าไปหาข้อมูลไปเรียนเพิ่มเติม เพื่อที่จะมาเสริมอาชีพต่างๆ ให้กับตัวเราเพิ่มมากขึ้น โดยสถานที่นั้นต้องเป็นสถานที่ที่แบบอยากไปจริงๆนะ อยากไปจริงๆ คิดว่ามันเป็นสถานที่ดีและมีความรู้ ให้ความรู้กลับเข้ามาแบบนี้นะครับ คือข้อดีในส่วนที่หนึ่งก็คือว่าไปเรียนพิเศษ ไปเรียนเสริม ไปเรียน ไปเรียนอาชีพเสริมอะไรในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ไปยังที่ที่เขาขายของแบบในลักษณะแบบแต่งบ้านนะครับ ของแต่งบ้านแบบนี้ได้ ของแต่งบ้านของแต่งสวนนะครับ ไปเดินดูต้นไม้เพื่อที่จะมา มาตกแต่งสวนเรานะครับ อย่างเช่นสถานที่ที่เขาขายกันนะ ที่ไหนที่เขาขายต้นไม้นะ เราเดินไปดูเพื่อมาตกแต่งสวนเรา มีโอกาสพบเจอเจอโดยบังเอิญ หรือว่าสถานที่ที่เขาขายของตกแต่งบ้านนะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้าก็ได้ ที่เป็นของตกแต่งบ้าน อันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีที่จะได้พบเจอเจอคู่ที่ดีเข้ามาในชีวิต ต่อมานะครับคือ ที่ที่เขา จัดแสดงนะครับจัดแสดงศิลปะจัดแสดงของมีค่าต่างๆนะเราก็ไปหาดูนี่แหละเพื่อซื้อมาตกแต่งบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าเป็นของมีค่าเลยนะครับก็จะพบเจอเจอได้ แล้วก็สถานที่ที่จัดแสดงรถหรูนะครับงานมอเตอร์โชว์ต่างๆรวมถึงงานแฟร์ที่จัดขายสินทรัพย์จัดขายบ้านก็ได้นะฮะที่มีงานแฟร์แบบแบบนี้เกิดขึ้น ก็มีโอกาสพบเจอเจอได้เช่นเดียวกัน ต่อมามาพูดถึงลักษณะพื้นฐานของเนื้อคู่กัน แต่ในเรื่องของ การปรับจูนการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละบุคคลนั้นจะต้องมีดาวอื่นๆมาเป็นองค์ประกอบอีกนะครับเพราะนั้นอันนี้ใช้ได้เพียงส่วนหนึ่ง เผื่อบางบุคคลเนี่ยพบในลักษณะแบบนี้แล้วจะได้สุขใจสบายใจได้ ลักษณะนะครับภายนอกของคู่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอันนี้ก็เคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะแต่มาพูดให้ฟังอีกเผื่อเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา คือหนึ่งเลยเขาต้องเป็นคนดูจากเปลือกนอกดูจากภายนอกแล้วดูสุภาพอ่อนโยนนะครับ เราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีนะว่าเขาดูเป็นคนสุภาพไม่ใช่เป็นคนแบบกลางๆไม่ได้เป็นคนแบบ หรือเปรี้ยวๆนะอะไรประมาณนั้น ก็คือดูเรียบร้อยหน่อยดูอ่อนโยนดูหน้าทนุถนอมนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะดูแค่สำอางหน่อยสะอาดหน่อยนะครับอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้ามาดูผิวพรรณเขา ผิวพรรณนะครับคู่ของชาวมังกรเนี่ยถือว่าโชคดีนะจะได้พบเจอเจอคู่ที่ผิวดีนะครับส่วนใหญ่ผิวดี หรือบางครั้งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าผิวดีตั้งแต่เด็กแต่พอโตมาผ่านนู่นผ่านนี่อาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างก็นับว่ายังถือว่าเป็นเนื้อคู่ของเราอยู่ ข้อต่อมานะครับก็คือต้องเป็นคนละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับละเอียดจู้จี้นะใช้คำว่าจู้จี้ได้แต่ว่าเขาก็ละเอียดหรือว่าจู้จี้เพื่อที่จะ คอยมาเอาใจใส่นะครับดูแลเรานั่นเอง หลายๆคนนะครับเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนแม่บ้านแม่เรือนคือไปทำงานตามปกติเนี่ยแหละนะแต่พอกลับมาในบ้านนะครับก็คอยแบบว่าบ้านต้องเรียบร้อยบ้านต้องเป็นระเบียบอย่างนี้คอยจัดดูแลบ้านนะครับบางคนชอบแต่งบ้าน เรื่องแต่งบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของความสุขเขาเลยแต่งบ้านแต่งสวนทำนู่นทำนี่ เหมือนแบบว่าสวรรค์อยู่ที่บ้านนะครับอันนี้บางคนก็อยู่ติดบ้านเลยนะ อย่างเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็ไปดู ที่พักต่างๆแล้วก็นำกลับมาประยุกต์ใช้กับบ้านตัวเองว่าเออทำแบบนี้ดีนะอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำบ้านตัวเองบ้างอะไรบ้าง ทีนี้นะครับธรรมชาติเขาจัดมา ให้สมดุลกับเรา คืออีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของความระแวดระวังตัวนะครับ บางทีเป็นคนขี้ตกใจ ตื่นตัวง่าย ระวังตัวง่าย เห็นภัยมารีบไปก่อนแล้ว บางครั้งเนี่ยอาจจะมองภาพรวมภายนอกในแง่ลบหน่อย แต่ไม่ใช่มองในแง่ลบแบบอคติ มองแค่ว่าเออ ในสถานที่นี้เนี่ยมีภัยไหมคอยระแวดระวังต่างๆให้กับตัวเรานะครับ ถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นโชคดีนะครับ ที่ได้คนนุ่มนวล คนอ่อนโยน คนสุภาพแบบนี้นะ คนละเอียดอ่อนมาเติมเต็มในส่วนที่ตัวลัคนาราศีมังกรนั้นขาดไป ประการถัดมานะครับ เป็นคนใจกุศล ถ้าเขารักเรามากๆเลยนะครับ บางครั้งเนี่ย ขี้หึง ขี้งอนนะครับ แต่ก็ดูไปแล้วเนี่ยเป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะครับ แถมยังเป็นคนรักสงบ รักสะอาด ดูน่ารักสมบูรณ์ดี ใบหน้าก็จะมนมนหน่อยนะ ประมาณนี้ครับ เอาแล้วนะครับ ครบแล้ว ถัดไปเราจะบริหารความรักอย่างไรให้ยืนยาว แนวโน้มปัญหาอุปสรรคที่จะมีเกณฑ์พบเจอจะมีอะไรบ้าง จะได้ระมัดระวังได้ถูก พบกันในคลิป อี พี สอง ครับ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญได้กล่าวไว้ว่า บุญคือความสบายใจ ก่อนทำก็สบายใจ ขณะทำก็สบายใจ ทำแล้วก็สบายใจ คิดถึงทีไรสบายใจทุกที ก็ขอให้ทุกๆคนนั้นมีรักแล้วสุขใจสบายใจเช่นเดียวกันด้วยครับ